เท่า
เอ๊ะ
เป็นไงบ้างอากาศ
โอ้
อากาศหนาวมากค่ะ
ลมแรงดีครับ
ลมแรงด้วย
กี่องศาเนี่ยตอนเนี้ย
สิบสี่องศายนอ่าบนจุดกลางเต็นท์เลยเนาะเราเรามีเป็นเต็นท์ให้ให้กางมีจุดนะครับ
นะ
มีห้องน้ำแล้วก็ข้างล่างก็เป็นโฮมสเตย์สามารถ
ค่ะ ค่ะ
อืม
พักได้สวยครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้เลย
นะ สวย
สวยงามค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือมารอชม
ชมพระอาทิตย์ขึ้นด้านหลัง
รอชมดวงตะวันแสงแรกของวันขึ้นค่ะ
ใช่ใช่
อืม
อันนี้เห็นไหม
ขอบฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ
เราอยู่ระดับกับภูเขาเลยฮะ
นะ
สวยมาก
สวยมากนะแล้ว ลมแรงไหมฮะ
โอ้ทั้ง
ได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงลมไหมคะทั้งคืนเลยค่ะ
ลมทั้งคืน
สัมผัส
แต่
กระแสลม
แต่อยู่ในเต็นท์ก็อุ่นนะครับอยู่ในเต็นท์ก็อุ่นก็จะ ได้ยินเสียงลมเป็นระยะระยะ
เหมือนเหมือนนอนฟังเพลงบรรเลง <laughs> ให้หลับสบาย
แล้วเคยมาไหมฮะเนี่ย
ผมไม่เคย
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
เคยครับ
แล้ว
ประทับใจค่ะ
แล้วจะมาอีกไหมฮะ
มาแน่ค่ะ ต้องมาอีกแน่ๆค่ะ
ลาก มาตรงนี้ แล้วก็ถูถูถู ใช่ใช่ใช่ลาก ก็เห็นมันมี ไอ้ตัวเก่า เออ เสร็จปุ๊บ เท้าได้ว่ะรู้ไปว่า มันมาเป็นช่วงๆเป็นคลื่น
เอามาอยู่ที่คลื่นไม่อยู่ที่มือถือ
ใช่ ช่วง
ใครจะแรงพอ
ห้า เอ เอส อะ ตรงนี้
จริงเหรอ
เขาว่าเก่า
โชว์ผมโชว์ เอ เอ เอส โอ ลาก มาตรงนี้ แล้วก็ถูถูถู ใช่ใช่ใช่ลาก ก็เห็นมันมี ไอ้ตัวเก่า เออ เสร็จปุ๊บ เท้าได้ว่ะ วายไปเลย
มาจากไหนครับ
มาจากตาก
แล้ว มาครั้งแรกหรือมาหลายครั้งแล้ว
มาครั้งแรกครับ เอ่อด้วยความที่เห็นทางแพลตฟอร์มต่างๆทางสื่อออนไลน์ เขาเคยมีคนมาท่องเที่ยวเป็นสายแคมปิ้งก็เลยสนใจ ก็อยากจะมาสักครั้งหนึ่งวันนี้มีโอกาสก็เลยมาครับก็เมื่อวานพลาดที่จะชมพระอาทิตย์ตกดินก็เลย วันนี้เลยตั้งใจตื่นเช้าเพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อากาศเมื่อคืนจนถึงตอนนี้ก็ค่อนข้างเย็นนะครับ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเอ่อออกมาพักผ่อน ซึ่งเดินทางง่ายไม่ได้ไกลจากตัวเมืองตาก ก็ห่างออกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกบนนี้ ถือว่าดีค่อนข้างครบนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่า พื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ลานทำครัวหรือที่กางเต็นท์ต่างๆนะครับ ก็เหมาะ สำหรับคนที่อยากจะออกมาพักผ่อนมา ใช้เวลาวันหยุด อยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็เชิญได้ครับที่ดอยธงชัยครับ ก็ อุณหภูมิเมื่อคืนนะครับที่วัด ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศานะครับแล้วก็ เอ่อตอนนี้เวลา หกโมงสามสิบสี่นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้า องศา เอ่อนอกจากจะมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วสิ่งที่ตั้งใจมาเลยวันนี้ก็คือจะมาเก็บบรรยากาศกลับไปนะครับ บรรยากาศข้างบนนี้สวยงาม แล้วก็ ขณะนี้พระอาทิตย์หกโมงสามสิบสี่พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้น ก็ ยังเฝ้ารอเพื่อจะชมความงามของพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยธงชัยครับ